ให้เขาเอาออกมาวางเหมือนของเนี่ยค่ะ
สองไม้สอง
แต่ห้ามแช่น้ำนะ
อ๋อ อันนี้ผสมแป้งไหมครับร้านนี้
เพราะว่าเรา ไม่ได้ใส่แป้ง เราจะบอกลูกค้าว่าถ้าซื้อแบบนี้ไปเวลาจะทอดให้เอาออกมาตั้งให้มันละลายเอง
ไม่มี
ให้มันเย็น
อ๋อให้มันเย็นเอง
ใช่ค่ะ ห้ามแช่น้ำเพราะว่าไม่งั้นถั่วกับปลามันจะแยกออกจากกันเพราะเราไม่ได้ใส่แป้ง
นี่เคล็ดลับนะถ้ามาซื้อนะครับ
ปลาเองอะพี่แล้วมันไม่ได้ไปเอาปลาหลายแหล่ง อันละ10 บาทเลยค่ะ ทอดมันปลากรายย่างไหมคะ ลองแวะมาชิมก่อนได้นะคะลูกค้า มีคนขออยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้เลยค่ะ แต่เร็วๆนี้จะให้พี่ชายไปขายที่สมุทรสาคร ได้นะคะ ไม้ดีคะพี่ เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ได้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับที่นี่คือตลาดนินจาอมตะนะครับมาเจอร้านนี้ต้องปรีต้องวิ่งเข้ามานะครับมานำไปฝากทุกคนเลยนะครับเป็นร้านทอดมันย่างนะครับทอดมันย่างที่มีการจุ่มกะทินะครับมีการนำไปทอดก่อนนะครับแล้วก็มาจุ่มกะทิแล้วก็มาย่างหอมๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วมาเจอสโลแกนร้านนี้นะครับพริกหอมฟรุ้งฟริ้งนี่ทำให้สะดุดตาต้องเข้ามานำไปฝากทุกคนเลยนะว่าฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนกันเชียวแล้วได้กินนี่ต้องแวะกันทุกคนนะครับถ้าใครไม่แวะนี่ก็แสดงว่าใจแข็งสุดแล้วนะครับเข้าไปดูวิธีการทำแล้วก็วิธีการขายกันได้เลยครับผม โอ้สวยสวย นานไหมครับกว่าจะทำได้แบบนี้
นานครับ
กะปริมาณให้เท่ากันเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ความยาวแล้วก็ความกว้างขนาดนี้มันเท่ากันเนี้ย
มันจะได้ออกมาสวย
เสียไปกี่ถุง
โอ้เยอะเหมือนกันพี่หลายโล
เยอะอยู่นะ
เพราะสมัยเด็กไอ้คนแก่เขาจะทอดแบบเป็นกลม
เดี๋ยวนี้มันต้องมาเสียบไม้ไง
ๆใช่จะได้ทำแบบใหม่เห็นแจงรอนเขาทำก็เลยลองทำเหมือนแจงรอน
มันก็ตระกูลเดียวกับแจงรอนใช่ไหมฮะ
แต่แจงรอนมันจะหวานพี่
อ๋อแจงรอนจะหวานอ๋อ
มันเป็นปลาทะเลด้วย แต่ของเราเป็นปลาน้ำจืด
เอาเป็นว่าคล้ายแจงรอนแต่อันที่จริงมันไม่ใช่แจงรอน
เป็นทอดมันเนี่ย
บางคนเข้าใจว่าผมเคยทำคลิปไปนะเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้บางคนเข้าใจว่าเป็นแจงรอนแต่ต้องบอกเลยว่า ก็แจงรอนก็คือแจงรอน
แต่อันนี้ทอดมันทอดมันย่าง
อันนี้ทอดมันย่างก็คือทอดมันย่างนะ
ใช่ครับ และมันจะไม่อมน้ำมันด้วย
ไม่อมน้ำมัน เพราะอะไรครับตรงไม่อมน้ำมันมันตรงไหน
โดนความร้อนเตาย่างเนี่ยพี่มันก็รีดน้ำมันออก
อ๋ อ
พอมันโดนความร้อนมันก็จะรีดน้ำมันออก
อย่างน้อยอ่ะน้ำมันก็หายไปเยอะนะ
ใช่ครับ
นี่แล้วเขาก็จะลอยขึ้นมา
และของผมของเรามันก็ไม่หวานด้วย
สูตรก็ร้านใครร้านมันเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าร้านนี้อร่อยยังไงก็แวะเวียนมานะครับ ที่นินจาอมตะนะครับ
จะอมตะชลบุรีครับ
ชลบุรี ตรงนี้ร้านประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าคนเขาเดินมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดตลาดนินจาไว้ให้ แต่ถ้าคนเดินผ่านมาเนี่ย อยู่ตรงโซนไหนครับเนี่ยถ้ามาดู
โซนซอยแรกหน้าเวทีนอกโดมเลย
หน้าเวทีนะครับ หรือถ้างงๆจริงๆก็เดินเอามาเดินวนแล้วกันนะครับแล้วเจอเองนะครับ อยู่ร้านเดียวนะ ยังไงก็ตามกลิ่นพริกแกงฟุ้งฟิ้งมาได้เลย
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม
ทอดมันปลากรายย่าง
ตรงนี้เราไปพักไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เราไปพักไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
เพิ่งเอาขึ้นมานะเนี่ย ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนพี่แต่เราถ้าเสียบตอนร้อนมันจะสวยไง
ร้อน อ๋อเสียบตอนร้อนจะสวย
ใช่ครับแต่ถ้าเราเสียบตอนเย็นแล้วมันแบบมันจะกลัวข้างใน มันจะไม่อยู่แต่ตัวนี้มันอยู่ใช่ไหม
เราต้องอดทนโชว์เมีย
ใช่ครับ
<laughs>
มันชินแล้วพี่
อดชินแล้วใช่ไหมความอดทนชินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะ แต่ต้องรีบต้องเร็วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ อีกอย่างหนึ่งพอเสียบตอนนี้มันก็จะแน่นไม้พอดี
แน่นมาพี่
แต่ถ้าเสียบตอนมันเย็นแล้วบางทีมันจะหลวมๆนะ
จะหลวม
เป็น100 โลแบบนี้นี่เองทำไวขนาดนี้ ช่วงพีคๆนี่ ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ใช่ครับ ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเลย
ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน
แวะมาดูตรงนี้
<laughs>
หมุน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 
สูตร สูตรเด็ดสูตรลับของร้าน
สูตรเด็ดสูตรลับ ความลับอยู่ที่ถังใส่ไอ้นี่นะครับ <laughs> ซื้อที่ไหน
ถังน้ำแข็งนี่นะ
ถังน้ำแข็งเลยนะ
ค่ะ
ตอนสมัยก่อนที่เราจะขายแล้วก็ไปแอปเอามาจาก <laughs> ใช่ไหมไปตืดๆมาเสร็จแล้วหิ้วมา
กี่ไม้ดีครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เลยมีประโยชน์วันนี้เลย <laughs> นี่นะครับ
อันละ10 บาทค่ะ
10แถม 1 เลยครับ
โอ้ย ฝั่งนู้นก็ย่างฝั่งนี้ก็ซื้อ
เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ได้ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ
ฝั่งนี้ก็ขาย
เก็บไว้นอกตู้เย็นได้เลยไม่ต้องแช่เย็นค่ะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เย็นก็ไม่เสียค่ะ
นี่นะฮะ
ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ
ไม่หวานนะครับชิมก่อนได้นะพี่ ไม้ละ10 บาทเลยครับ ไม้ละ10 บาทนะครับไม่หวานนะครับ
โอ้ยเพิ่งสังเกตเขานะไม้เขาใหญ่นะ
ค่ะ
อะไรนะ
ไม้พิเศษเลยนะครับ
เป็นไม้ตะเกียบค่ะซื้อมา
อ๋อเป็นไม้ตะเกียบเลยนะ
ไม้ตะเกียบซื้อแบบยกลังมาใช่ค่ะ
แพงนะ ถ้าไม้เสียบลูกชิ้นมันจะถูกกว่านะ
เขาใช้ไม้ตะเกียบค่ะซื้อมายกลังแล้วก็มานั่งแกะเอาเอง
อ๋อถึงว่าดีมันมีควันๆตรงข้อตรงเนี้ยอยู่อ่ะ
เป็นไม้ตะเกียบค่ะ
10 บาทเลยครับไม่หวาน
เพราะอะไรถึงใช้ไม้ตะเกียบไม่ใช่ไม้ลูกชิ้นมันถูกกว่า
ไม่ค่ะแพงกว่าแต่ว่า มันสมส่วนนะคะแล้วเวลาจับมันก็จับง่าย
อืม
ใช่จับง่ายแล้วมันก็สมส่วนกับจำนวนชิ้น
อืม ไอ้ตะเกียบที่เราเอาซื้อเป็นกล่องเป็นแพ็คใหญ่ใช่ป่ะ
ซื้อยกลังเลยค่ะที่แมคโครใช่ค่ะ
ซื้อยกลังแล้วที่มันมี
มี
เป็นสองอัน
ใช่ใช่แล้วก็มานั่งแกะเอาเอง
อืม คือตะเกียบที่เราไปกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรากินทิ้งอะนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ มันดูสมส่วนกว่าแล้วมันก็รับน้ำหนักทอดมันได้อะ
อื ม จับทานนี่ถนัดมือ
ใช่
ไม้ละ10 บาทเลยครับ
ชิมได้ค่ะลูกค้าชิมเลย มันเป็นปลาอะไรอะคะ เนื้อปลากรายกับปลายี่สกตีรวมกันค่ะคนแพ้อาหารทะเลทานได้นะคะลูกค้า
ลูกค้าก็สนใจนะลูกค้าถามปลาอะไรเราก็บอกตรงๆนะปลาอะไรนะ
อร่อยไหมคะลูกค้า
กี่ไม้ดีครับ
สั่งได้นะคะไม้ละ10 บาท
เมื่อกี้ลูกค้าถามได้ยินแว่วๆใช่ปลาอะไรนะแม่ค้า
เนื้อปลากรายกับปลายี่สกตีรวมกันค่ะ
ปลา ตีรวมกันนะปลากายกับปลายี่สก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วสัดส่วนนี่ไม่บอก
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ <laughs> ถ้าอยากรู้มาซื้อกินสัก3 เดือนเดี๋ยวบอก
<laughs>
<laughs> นะครับ
อันนี้ต้องถามแม่แล้วครับแม่เป็นคนทำ
โอ้ต้องถามแม่นะนี่ไง สูตรจากคุณแม่
ลองชิมได้นะคะด้านหน้าพี่ลองชิมเลย เดี๋ยวเอาทะเลมาหน่อยค่ะ ทำเองค่ะไม่หวานแน่นอน ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ เนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งนะคะพี่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ ลองชิมก่อนได้เลยค่ะ ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ
10
ทอดมันปลากรายย่างค่ะ
ปอเปิ้ลนี่คือใครครับเนี่ย หนู ยึดกิจการหมดเลยนะ
<laughs> ก็คล้ายๆปอปลาก็เลย
คล้ายๆปอปลาปอเปิ้ลนะครับร้านปอเปิ้ลนะครับ3
ใช่ค่ะ
รุม 1นะเนี่ย
<laughs>
ทอดหนึ่งคนนะครับขายคนหนึ่งแล้วก็ย่างคนนี่นะ2 รุม 1นี่ย่างคนเดียว
เคยตอนแรกเคยขายสองคนพี่ไม่ทัน
<laughs> สองคนไม่ทัน
ครับ
เพิ่มมาอีกคนหนึ่ง
ก็เลยต้องเอาหลานมาช่วย
ก็หลานมาช่วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ ทอดมันปลากรายย่างไหมคะ
ดีอีกหน่อยนะต้องไอ้นี่นะ ต้องเพิ่มเตาแล้วนะ เตาย่างนะตรงนี้ไม่เท่าไหร่
เตาย่างก็
เพิ่มเตาย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ใส่อะไรนะถั่วฝักยาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้น้ำมันเราไม่ได้ร้อนมากเนาะ
ร้อนมากนะพี่แต่ตอนเราลงเราแค่เอาไฟอ่อนก่อนครั้งแรก
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องปั้นถ้าไฟแรงปุ๊บมันจะไหม้ก่อนเลย
ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุก
ไหม้ ไหม้ใช่ครับ
อันนี้ต้องไฟอ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยเร่งทีหลัง
ใช่ครับตอนเราปั้นเสร็จแล้วเราก็เร่งทีเดียว
แล้วเคยลืมเร่งไหม
ไม่เคย
<laughs> ไม่เคยนะครับเนี่ย นี่คือตลาดนินจาอมตะนะโอ้โหผู้คนนี่บอกให้เลยว่าอภิมหาศาลเลยนะ
10 ไม้แถมฟรี1ไม้นะคะ ไม่หวานนะคะแต่เรามีน้ำจิ้มแยก ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ ทอดมันปลากรายย่างไหมคะ
ใส่ถุงนี้ไว้ทำไงไว้โชว์ป่ะครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ใส่ถุงนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็คือเราเตรียมทอดด้วยแล้วก็เผื่อลูกค้าสนใจอยากซื้อไปทอดเองที่บ้านอะไร
อ๋อนี่ขายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
150 บาทเข้าส่ง
150 บาท
150 บาทค่ะ
ถุงละ150 บาทน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 กิโล
1 กิโลนะ ก็คือถ้าไปทอดไปไม่ต้องจุ่มกะทิก็ได้
ได้ค่ะ
ซื้อไปทอดธรรมดาปกติได้เลย
ได้เลย
นะไม่ต้องย่างก็ได้
ได้ค่ะเหมือนทอดมัน
นี่คือตลาดนินจาอมตะนะโอ้โหผู้คนนี่บอกให้เลยว่าอภิมหาศาลเลยนะ
10 ไม้แถมฟรี1ไม้นะคะ ไม่หวานนะคะแต่เรามีน้ำจิ้มแยก ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ ทอดมันปลากรายย่างไหมคะ
ใส่ถุงนี้ไว้ทำไงไว้โชว์ป่ะครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ใส่ถุงนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็คือเราเตรียมทอดด้วยแล้วก็เผื่อลูกค้าสนใจอยากซื้อไปทอดเองที่บ้านอะไร
อ๋อนี่ขายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
150 บาทเข้าส่ง
150 บาท
150 บาทค่ะ
ถุงละ150 บาทน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 กิโล
1 กิโลนะ ก็คือถ้าไปทอดไปไม่ต้องจุ่มกะทิก็ได้
ได้ค่ะ
ซื้อไปทอดธรรมดาปกติได้เลยนะไม่ต้องย่างก็ได้
ได้เลย ได้ค่ะเหมือนทอดมันปกตินี่แหละค่ะทอดมันโบราณ
นะ
ย่างให้กินเรียบร้อยเลย
อย่างนี้เรายังไงเก็บได้นานไหมครับ
ของเราเก็บได้5 วันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
ไม่ใส่สารกันบูด
ใช่เราจะให้ลูกค้าแช่ในช่องฟรีซแล้วก็เก็บไว้5
อ๋อ
วันแล้ว
เก็บไว้ใน5 วันแช่ในช่องฟรีซ
ใช่แล้วเวลาจะทอดก็คือให้เขาเอาออกมาวางเหมือนตรงนี้ค่ะแต่ห้ามแช่น้ำนะเพราะว่าเรา
อ๋อ อันนี้ผสมแป้งไหมครับร้านนี้
ไม่ได้ใส่แป้งเราจะบอกลูกค้าว่าถ้าซื้อแบบนี้ไปเวลาจะทอดให้เอาออกมาตั้งให้มันละลายเองให้มันเย็น
ไม่มี อ๋อให้มันเย็นเอง
ใช่ค่ะห้ามแช่น้ำเพราะว่าไม่งั้นถั่วกับปลามันจะแยกออกจากกันเพราะเราไม่ได้ใส่แป้ง
นี่เคล็ดลับนะถ้ามาซื้อนะครับมีจำนวนเพียงพอไหมถ้าลูกค้ามาซื้อ สดอย่างเงี้ย
ก็พอ
พอนะถ้าไม่พอก็รีบกรอกใส่เลยนะครับ
แต่หน้าร้านก็จะลดลงนิดนึง
นะร้านก็จะลดลงนิดนึงเราก็ได้เลิกไปไง
ใช่ถ้าขายแบบ <laughs> ใช่
ใช่ไหมครับ อันนี้หลานใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะต้องจ้างมาช่วยวันอาทิตย์
เอามาช่วยหรือเอามาเรียกลูกค้าครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
รายกาด
เพราะว่าไม่ทันค่ะไม่ทัน
มีพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับนี่ทุกคน อันนี้เขาจุ่มกะทินะครับนี่นะไหนขอดูหน่อย นี่นะ
มันเป็นสูตรลับของร้านค่ะสูตรการย่าง
สูตรลับของร้านเลยนะ
มีหลายอย่างผสมกัน
บางคนบอกว่าขอสูตรได้ไหมแม่ค้าบอกว่าอะไรนะสูตรลับ
สูตรลับค่ะ
ถ้าบอกก็ไม่รับใช่ไหม
สูตรย่าง ใช่ค่ะ
เร่งแล้วแม่ค้าเร่งแล้ว เมื่อกี้ทำเป็นยืนใจเย็นทำเป็นยืนใจเย็นใช่ไหม ใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะแป๊บเดียวประมาณ1 นาที
อ๋อ1 นาทีก็ไม่นานนะ
เพราะว่าเราจะอัดเตาเต็มถังแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสุกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
จากการทอดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราก็มาย่างเพื่อรีดน้ำมันออก
เพื่อเล่นน้ำมันแล้วให้มีความหอมจากกะทิเพิ่มขึ้นนะ
ใช่
อันนี้เรา อย่างนี้ผมสังเกตดูนะทุกคนนะทุกคนนี่กินได้2รสชาติเลยนะเนี่ยมันจะมีกะทิครึ่งหนึ่ง
<laughs>
แล้วตรงโคนๆมันจะไม่โดนกะทิ
ใช่เพราะว่าถ้าจุ่มไปทั้งหมดมันจะเลี่ยน
ก็ดีไงเพราะว่าลูกค้าได้ไม้หนึ่งได้กิน2อย่างไงใช่ไหมครับอยากรู้ว่ารสชาติที่แท้จริงเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากรู้รสชาติเป็นกะทิด้วยเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าจุ่มมากๆมันเลี่ยนไปค่ะพี่
เดี๋ยว feedback กลับมา แต่มันอยู่ที่การย่างด้วยนะถ้าย่างมันแห้งๆหน่อยมันก็โอเคเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
มีค่ะมีน้ำจิ้ม
ไหน อ๋อน้ำจิ้มนี่ด้วย
ใช่ค่ะจริงๆมีแตงแต่ว่าไม่ทันค่ะไม่มีเวลาหั่น
อ๋อ น้ำจิ้มอันนี้สูตรราดหรือสูตรใส่ถุงครับเนี่ย
แต่ สูตรใส่ถุงค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่เอาน้ำจิ้มถ้าเป็นลูกค้าประจำ
สูตรใส่ถุง
FC ประจำเลยคือเขาจะไม่เอาน้ำจิ้มเลยเขาบอกว่าอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วเพียวๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เอาน้ำจิ้มถ้าเป็นลูกค้าประจำนะคะไม่เอาเลย
ร้านนี้นะสโลแกนกันนะพริกแกงหอมฟรุ้งฟริ้ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ใครคิด <laughs>
หนูคิดเองค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งคิดเองนะ
ใช่
อันนู้นก็ส่งไปอยู่ความร้อนตรงโน้น นะ <laughs> ครับ นี่แล้วก็มากันได้นะที่ตลาดนินจาอมตะวันไหนบ้างครับเนี่ย
หนูมาขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มเวลาไหนครับ
เริ่มตลาดเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นไปจนถึงตอนไหนครับ
ใช่ 5 ทุ่มค่ะ
ไปจนถึง5 ทุ่มแต่ถ้าหมดก่อนก็ถ้ามาไม่เจอก็จะว่ากันนะเพราะฉะนั้นรีบมารีบมานะครับ
ใช่ค่ะกลับก่อน <laughs>
ก่อนจะเดินร้านอื่นนะวิ่งเข้ามาร้านนี้ก่อนเลยนะกันหมดนะครับ
ใช่
<laughs> ร้านอื่น
ลูกค้าประจำจะมาสั่งไว้ก่อนแล้วก็ไปซื้อของเพราะว่าเขาขี้เกียจมาต่อ
พูดอย่างนี้ร้านข้างๆหมั่นไส้ผมแล้วเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องปกตินะไม่เป็นไรผมมีนี่นี่เนี่ยนี่นะ
เป็นเรื่องปกติครับ
บริการ <laughs> บริการเยอะ
ค่ะ
นี่โอ้สวยงาม คนนี้เป็นนางสาวปะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้แล้วเรียงนี่ยังกับนางสาวเรียงเลยอะ สวยงาม
มาช่วยบ่อยจนทำเป็นแล้ว
เอามาช่วยบ่อยจนทำเป็นแค่เรียงแค่นี้นะ
ค่ะก็ขายหน้าร้าน
ทอดเป็นยังทอดเป็นยัง
ได้นะครับ
ทอดเป็นยัง
อ๋อยังพี่เอาทอดคนเดียว
นี่ก็แวบเดียวก็เหลือ2ไม้อันนี้เราขึ้นมาเป็นรวดเดียวเป็นชุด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 เรียงกัน
ใช่ค่ะเราจะค่อยๆทอดขึ้นเพื่อให้ลูกค้าได้ทานร้อนๆอุ่นๆใช่
ขายที่นี่มานานหรือยังครับเนี่ย
น่าจะเกือบ2 ปีแล้วค่ะ
เกือบ2 ปีก็มีช่วงห่ยุดช่วงอะไรบ้างช่วงที่แล้วเนาะ
ใช
ไม้ละ10 บาทเลยครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เริ่มเรียกว่าเต็ม steam เลย
ตลาดเริ่มกลับมาแล้วค่ะพี่แรกๆก็จะเงียบใช่ค่ะ
อัด เริ่มกลับมา ป้ายเขาสวยงามเลยนะครับเนี่ยทุกคนนะ
ป้าแบบ
นี่ปอเปิ้ลนะครับทอดมันย่างนะครับนี่นะสวยงามเลยนะสูตรคุณแม่ คุณแม่ให้มาเลยนะครับร้านนี้นะ นี่ก็มีชิมฟรีด้วยนะ
ใช่ค่ะมีให้ชิม
ไม้ละ10 บาท10 บาท10 บาทนะไม้ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้
ก็ถ้าวันอาทิตย์ก็เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยเริ่มมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ ค่ะ พอลูกค้าหนูจะรู้ว่าหนูจะมาเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาแล้ว มีลูกค้ามาจาก ลูกค้าประจำมาจากอยุธยาก็ยังมา มาทุกอาทิตย์จนคิดว่าเขาเป็นคนชลบุรีแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามาจากอยุธยา มาแล้วไม่หวานนะคะแต่ว่าจะมีน้ำจิ้มหวานแยกไว้ให้ มีคนขออยู่แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้เลยค่ะ แต่เร็วๆนี้จะให้พี่ชายไปขายที่สมุทรสาคร ทอดมันโบราณ ไม่หวานนะคะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับปอเปิ้ลนะครับทอดมันย่างฝากไว้ด้วยนะครับร้านนินจาอมตะนะครับ ขายวันอะไรย้ำอีกทีครับ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ คลิปหน้านะมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ PP Food Story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ คลิปนี้กับอนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมแม่ค้าครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับพ่อค้าครับขอบคุณครับ อันนี้พ่อครัวพ่อครัว <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม